ทีแล้วก็สวัสดีครับ ตอนนี้ช่วงจับกิจกรรมนะครับแอดมินจะขอจับกิจกรรมไข่มังกรกันนะครับ เลขแรกนะครับ เลขหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ เลขสามนะครับ เป็นเลขสิบสามนะครับ เลขสิบสามมีคนทายมานะครับ ของค่ายอาทิน่านะครับ ได้แก่ ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สาม แปด หก สาม ครับ ยินดีด้วยนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นเด็กดราก้อนนะครับ กติกาต้องผ่านยูทูบหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อหนึ่งบินมีสิทธิ์รับรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลครับ รุ่นแรกนะครับ เอ เอ เอ็ม ดับเบิลยู แซด ครับ เอ เอ สี่ สามสาม ครับ เอ เอ ยู เอฟ คิว ครับ เอ เอ อาร์ สาม ดี ครับ เอ เอ ยู ที สอง ครับ
กสิกร เอ็นเอ็กซ์ ห้าร้อยค่ะสามแปด
เอ เอ สาม วาย เอช ครับ
แป๊บครับ
เอ เอ วี พี เก้า ครับ เอ เอ หก เอ็ม เจ ครับ เอ เอ จี ดี จี ดี บี ครับ เอ เอ วี ห้า แอล ครับ เอ เอ จี วี สอง ครับ จี วาย สอง ครับ
ห้าร้อยอ่ะพี่
เอ เอ สาม เอ็มแซด
ครับ
ครับ
มาไหม
เอ เอ
เยอะอยู่นะ
แซด เอ็น สอง ครับ เอ หก หก เค ครับ เอ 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 บี เอ ครับ กิจกรรมต่อมานะครับคอลิเกลนะครับ จากค่ายทีน่าเก้าหนึ่งแปดชุดครับ กติกาและความรู้สองร้อยบาทนะครับ ต่อหนึ่งบินมีสิทธิ์รับรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลครับ ดูด้วยนะครับ เจ็ดสี่เก้าเจ็ดครับ สองห้าเจ็ดหนึ่งครับ ห้าสองหกศูนย์ครับ แปดห้าสี่สามครับ สามศูนย์หนึ่งห้าครับ แปดศูนย์ห้าเก้าครับ สามเก้าแปดศูนย์ครับ สามแปดหกสามครับ หนึ่งเจ็ดสี่สามครับ สามหกศูนย์เก้าครับ สี่ห้าหนึ่งสองครับ หกสองหนึ่งห้าครับ ศูนย์สองสามสองครับ เจ็ดสี่เก้าเจ็ดครับ สามเก้าห้าหนึ่งครับ อย่างต่อไปนะครับ Dragon Fortune นะครับกติกาพันรูปสองร้อยบาทนะครับตอนหนึ่งบีมีสิทธิ์รับรางวัลห้าสิบบาทสิบห้ารางวัลครับ ดีแรกครับสามแปดศูนย์เก้าครับ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ครับ สอง
กสิกร เอ็น เอ็กซ์หนึ่งร้อยค่ะสี่ห้า
หนึ่งศูนย์สี่ห้าครับ หนึ่งห้าหกแปดครับ
ใช่ค่ะ
สองเก้าศูนย์แปดครับ เก้าแปดหกสามครับ สี่แปดสี่หนึ่งครับ สองหนึ่งเก้าสี่ครับ หนึ่งสามหกสามแปดครับ หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดสี่ครับ สองหนึ่งสองหกสองครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งหกครับ สี่เก้าหนึ่งแปดครับ
สี่สองสี่ห้า
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดครับ หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดครับแอดมินก็ได้จับครบทุกกิจกรรมนะครับขอขอบคุณ user ที่ฝากเงินเข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางเรานะครับยิ่งฝากมายิ่งสิมาให้บริการยี่สิบสี่ชั่วโมงรวดเร็วมั่นคงปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมครับ